วันนี้ได้ผักบุ้งมาฝาก กระต่ายค่ะ เพราะผักบุ้งเก็บ เมื่อวานลืมเอามาให้ เลยเอามาวันนี้ ผักผักบุ้งแก่ค่ะ ปลูกไว้แล้ว ไม่ได้กินสักที จนมันแก่หมด สวัสดีจ้า เธอกินผักบุ้งเป็นไหม อ่ะ ไปกิน โอ้ยน้องชอบด้วย กินเป็นค่ะ กินเป็น อ่ะแบ่งกัน เดี๋ยวมันมีหลาย อันนี้ มีหลายกรง กรงนี้มีกี่ตัว สี่ห้าตัว อ่ะ ลูกแบ่งกันนะ เขาเอาไอ้สาลีไว้ให้ เดี๋ยวอีกกรงหนึ่ง เอามีกรงตัวใหญ่ด้วยลืม ไป เดี๋ยวมาถ่าย ไอ้นี่ให้เพื่อนๆดูนะคะ เดี๋ยวเอาแบ่งให้ทุกตัวก่อน อ้าว ไป กินผักบุ้งกัน อันนี้น่าจะเป็นตัวแม่มันค่ะ นี่ไงผักบุ้งลูก กินอร่อยเลย นี่ตัวลูกสีดำ นี่เขาเอาไอ้ข้าวสาลีไว้ให้กิน แล้วก็เอาอาหารเสริมเป็นผักเขียวมาให้ เอาแย่งกันทำไมนี่มีเยอะแยะนี่ หืม โอ้ชอบใหญ่เลย เดี๋ยวปีหน้าจะปลูกเยอะๆนะ เอาลูกอ่ะ เดี๋ยวปีหน้าจะปลูกเยอะๆเอามาให้กินเด้อ เองจะมีชีวิตรอดถึงปีหน้าไหมล่ะ ตามันสวยๆ อันนี้ตาสีฟ้า มีการแย่งกันด้วย เอานี่ จะแย่งกันทำไม มีเยอะแยะ โอ้ ชอบใหญ่เลย กระต่ายก็ชอบกินผักบุ้งเด้อ ไม่ใช่มีแต่เต่าเด้อที่ชอบกินน่ะ <laughs> เดี๋ยวมาดูสีขาว เด็กๆสีขาวชอบไหม ชอบกินผักบุ้งไหม ชอบชอบชอบกินใหญ่เลย สีขาวน่ารักดีนะ ดูมันทำหูมัน <laughs> หูหนึ่งลงหูหนึ่งชี้ ทำตาเยิ้มๆใส่ด้วย เออแต่ไอไอตัวสีขาวนะตามันจะเป็นแบบ มันฟินมากเลยเวลามันกิน <laughs> มันทำตาฟินฟินอร่อยแล้วลูกอืม อร่อยละครับ ปากันกินแต่ใบต้นไม่กิน น่ารักดีเนาะ กิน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  กินเยอะๆ เดี๋ยวจะเก็บมาให้อีก ปีนี้ไม่ได้ปลูกผักบุ้งเยอะด้วย มันก็โตไวอยู่นะคะ